สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผม สำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวาขุนวังใน พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ ใช้ม้าโยงขวาขุนวังนอก ทั้งสองฝ่ายนะครับผมขึ้นทรงมาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ต่างกันที่ตรงนี้ สีขาวเอาขุนขึ้นครับ ส่วนสีแดงเอาโคนขึ้นและเอาขุนตาม สีขาวครับผมจึงใช้โคนก้าวร้าวพร้อมกับทิ่มเบี้ยไล่ม้า ส่วนสีแดงครับใช้วิธีเอาเรือกดจะดันเบี้ยสูง แต่เหมือนสีแดงจะเปลี่ยนแผนนะครับผมทิ่มเบี้ยแหวกช่องทางแทน เมื่อสีแดงนะครับไม่มีตัวไหนที่จะมาเล่นม้าขาวคืน จึงเอาม้าของตัวเองหลบไปทางปีกซ้าย สีขาวครับผมดันเบี้ยเข้ามานะครับ เตรียมจะ support เบี้ยสูงอีกที สีแดงครับเลือกที่จะกินตัด สีขาวใช้เม็ดกิน จากนั้นครับสีขาวเดินม้ามาตานี้นะครับ เพื่อจะขวางไม่ให้เรือลงมาได้ด้านล่าง ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ เอาโคนกินโคนไปก่อน ต่อมาครับสีแดงเดินม้ามาจับเบี้ย ซึ่งสีขาวก็เห็นจึงเอาเรือมาผูก ก่อนที่สีแดงจะทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวครับได้ทำการเดินม้าเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ support เม็ดเข้าไปรุกขุน ต่อมาคราวนี้ครับ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงครับกินโคนซะแล้ว สีแดงครับจึงทำการซ้อนเรือนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นไปได้แทบจะกินม้าขาวฟรีทั้งสองตัว สีขาวครับจึงสกัดโดยการเอาเรือมาขวางม้าตัวแรกไว้ ระหว่างที่สีขาวกำลังแก้เกมอยู่นั้น สีแดงครับได้เอาโคนกินทางปีกขวาเข้ามาแล้ว ทำให้สีขาวครับต้องกินเบี้ยดีกว่าตายฟรีครับ แต่สีขาวนะครับก็สามารถเอาเบี้ยคืนได้ จากนั้นครับสีแดงเอาเม็ดลุกค่อมเรือครับผม ทำให้สีขาวต้องถอยเม็ดมากิน คราวนี้ครับสีแดงก็ได้ใช้เรือที่ซ้อนไว้ในการกินเม็ดตัวนี้ สถานการณ์ขุนขาวตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับผม โดนสีแดงไล่บี้ด้วยโคนด้วยเบี้ย จากนั้นครับสีขาวพยายามจะใช้เรือไปกินม้า ในเวลาต่อมาครับ สีขาวจึงตัดสินใจตัดเรือซ้อนของสีแดงออกไปหนึ่งลำ คราวนี้จึงเป็นทีของสีขาวทำเกมบุกดูบ้าง สีขาวครับทิ่มเบี้ยเข้าไปผูกเบี้ยและไล่ม้า ม้าสีแดงครับหลบมาทางปีกขวา จริงๆ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นตาที่เขาจะทำเกมลุกจนได้นะครับผม แต่พอดูไปอีกสักพักนะครับ จะเห็นว่าโดนลุกจนแบบไหน สีขาวครับทำการขยับขุนเพื่อไม่ให้โดนเรือสีแดงตีลุกครับ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไปหงาย และสีขาวครับผมก็เอาเบี้ยหงายตัวนั้นตีลุกจนดังภาพนี้ครับ